สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Tk& น้องนิวเยียร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา ทำคุกกี้เนยสดกันนะครับ มีวัตถุดิบยังไง มีอะไรบ้าง แล้วก็มีวิธีทำยังไง ไปรับชมกันเลย วัตถุดิบนะครับ ก็จะมี แป้งอเนกประสงค์ สองร้อยสี่สิบ กรัม เนยสด สองร้อย กรัม น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม ผงฟู หนึ่งช้อนชา กลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนชา โอเค มาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็จะใช้เนยสด ใส่เนยสดลงไปเลย เราจะใช้เป็น เนยเค็มนะครับ ใครที่ ไม่มีเนยเค็มนะครับ จะใช้เป็นเนยจืดก็ได้ เกลือไปประมาณ ครึ่งช้อนชานะครับ ใส่ไปนิดนึงนะ โอเค มา และเนยนี้ก็จะเอาออกมาจากนอกตู้เย็นก่อนนะครับ เพื่อให้เนยเขานิ่มตัวขึ้นนะครับ นี่ แล้วก็นำมาตี ขั้นแรกก็ ตีด้วยสปีดต่ำสุดก่อนนะครับ เพื่อให้เนยแตกตัว ต่อมานะครับ ก็ปาดอ่างนะครับ ปาดอ่างผสมลงไปหนึ่งครั้ง ปาดก็ปาดเนยที่มันอยู่ขอบๆนะครับ ใช้เป็นพายซิลิโคน ปาดแล้วก็เอามารวมๆกันไว้ตรงกลางนะครับ โอเค พอเนยเริ่มนิ่มลงแล้วนะครับ ก็ใส่น้ำตาลลงไปเลย ใส่ลงไปทีละครึ่งนะครับ อ่า ครั้งนี้ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ ทำการตีเลย โอเคครับ พอตีให้เนยกับน้ำตาลครั้งที่หนึ่ง เอ่อ พอผสมกันแล้วนะครับ ต่อมาก็ใส่ น้ำตาลอีกครึ่งลงไป เป็นการตีครั้งที่สองนะครับ ครั้งนี้จะตีจนกว่า เอ่อ เนยกับน้ำตาลเขาจะขึ้นฟูเลยนะครับ วิธีสังเกตว่าขึ้นฟูหรือยังก็คือเนยจะเปลี่ยนสีเป็นสีที่ครีมขึ้นนะครับ มันจะมันจะไม่ใช่สีเหลืองแบบนี้นะ อ่ะ แล้วก็ลืมบอกนะครับว่าปรับเป็นสปีดสูงสุดเลยนะ โอเค เนยเริ่มขึ้นฟูแล้วนะครับ พอเนยขึ้นฟูแล้วก็ใส่นี่ลงไปเลย กลิ่นวานิลานะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ตีอีกรอบหนึ่งตีด้วยสปีดต่ำสุดเลยนะครับ ให้แค่พอผสมกันได้นะครับ ไม่ต้องให้ฟูขึ้นมาอีก ต่อมาเราจะไม่ใช้เครื่องตีแล้วนะครับ ต่อมาเราจะใช้เป็นไม้พายซิลิโคนนะครับ ในการ ปาด แล้วก็ผสมแป้งนะครับ นี่เนยเนื้อครีมมี่มากเลย ต่อมานะครับในส่วนของแป้ง เราจะใส่ผงฟูลงไปเลยนะครับ ผงฟู ใส่ลงไปผสมกับแป้งเลย โอเค ผสมให้เข้ากันอย่างนี้เลยนะครับ ให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลย ต่อมาเราจะเริ่ม ผสมแป้งลงไปแล้วนะครับ ใส่แป้งลงไปทีละ สองช้อนหรือว่าสามช้อนนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ ค่อยๆผสมนะครับ ผสมแค่ พอให้เขาเข้ากันก็พอนะครับ เติมแป้งลงไปอีกพอมันเริ่มเข้ากันแล้ว โอเค พอแป้งเขาเริ่มเข้ากันแล้วนะครับ ก็ใส่แป้งที่เหลือลงไป ใส่ลงไปหมดเลยก็ได้ โอเค แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าเขาเริ่ม ไม่มีเม็ดแป้งแล้วนะครับ ก็ หยุดคนได้เลย นี่ โอเค ก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการขึ้นรูปนะครับ แล้วก็อบ วิธีการขึ้นรูปของคุกกี้สูตรนี้นะครับ จะใช้เป็นกระบอกกดคุกกี้ หรือว่าใช้เป็นนี่แบบนี้ก็ได้ เป็นการบีบนะครับ หรือว่า ใครไม่มีถุงบีบ ไม่มี หัวบีบนะครับ ก็สามารถใช้เป็นช้อนตักได้นะครับ แล้วก็เอาส้อมกดนะ วิธีการบีบเลยก็ จะ ตั้งหัวให้ตรง แล้วก็ ใช้แรงตรงฝ่ามือบีบนะครับ แบบนี้ แล้วก็กะขนาดตามชิ้นที่ต้องการนะครับ ชึบ โอเค ก็จะได้เป็น ประมาณนี้นะครับ ขึ้นรูปคุกกี้เสร็จแล้วนะครับ สามารถนำถั่วหรือว่านำช็อกโกแลตชิพนะครับ มาตกแต่งบนหน้าได้นะครับ แต่ว่า อันนี้เราขอไม่ตกแต่งนะครับ เพราะว่าไม่มี <laughs> แล้วก็ ในส่วนของการอบนะครับ จะออมวอร์มเตาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศานะครับ ออมวอร์มเตาประมาณสิบห้านาทีนะครับ แล้วก็เอาเข้าไปอบได้เลย แล้วก็ระยะเวลาแล้วแต่เตานะครับ บาง บางเตาก็สิบห้านาที บางเตาก็ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ แล้วก็แล้วแต่ขนาดชิ้นของคุกกี้ด้วย โอเค เดี๋ยวพออบเสร็จแล้วมาดูกันเลย อบเสร็จแล้วนะครับ สีเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลย ในกล้องสีอาจจะดูเข้มกว่าของจริงนิดนึงนะครับ อ่า แล้วก็วิธีเช็คว่า ขนม สุกหรือยังก็พลิกลงมาตรงใต้ฐานนะครับ เขาตรงใต้ฐานเขาจะสีทั่วกันหมดทั้งแผ่นนะครับ แปลว่าขนมสุกแล้ว พออบเสร็จแล้วนะครับ ก็พักเอาไว้ให้หายร้อนก่อนแล้วขนมจะกรอบเองนี่ อันนี้พักเอาไว้จนเย็นเลยนะครับเขาก็กรอบแล้ว นี่ คุกกี้สูตรนี้นะครับเขาก็จะ เป็นสูตรที่ เนื้อร่วนนะครับ ร่วนซุยแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะ แล้วก็หวานกำลังพอดี ไม่หวานมากเกินไป แล้วก็ไม่หวานน้อยเกินไป โอเคครับ มันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย